ซีซั่นนี้ไม่รอดท็อปจรณประกาศติดเชื้อโควิด -19 อีกราย ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องสำหรับเชื้อไวรัส COVID-19 ที่กระจายไปในทุกพื้นที่ ส่งผลให้ประชาชนรวมถึงเหล่าคนบันเทิงนั้นได้รับเชื้อกันเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มหล่อมากความสามารถท็อปจรณหลังสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อ ซึ่งปรากฏว่าผลตรวจออกมาว่าพบเชื้อ โดยเจ้าตัวนั้นได้ออกมาประกาศชี้แจงให้แฟนๆได้ทราบผ่านทาง IG ส่วนตัว โดยมีข้อความว่าเนื่องจากผมได้เดินทางไปทำงานและได้ทำการตรวจ ATK ปรากฏว่าขึ้น 2 ขีด จึงได้รีบเดินทางไปตรวจด้วยวิธี RT-PCR และเพิ่งได้ทราบผลเมื่อสักครู่ ยืนยันว่าพบเชื้อ COVID-19 ครับ ซึ่งทางเราได้แจ้งผู้ใกล้ชิดเพื่อให้สังเกตอาการและตรวจหาเชื้อ ตอนนี้ผมกำลังเข้ารับการรักษาและปฏิบัติตัวตามแพทย์แนะนำ ต้องขออภัยผู้ที่เกี่ยวข้องและงานต่างๆที่ต้องยกเลิกและเลื่อนออกไปด้วยนะครับซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์ออกไป ก็มีเพื่อนๆ รวมถึงแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก ยังไงทีมข่าวบันเทิงดาราเดลี่ขอส่งกำลังใจให้กับท็อปอีกครั้ง